สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวพล Channel คือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับพี่น้องดู ท้องฟ้าบรรยากาศ คือเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะเบิ่ง บรรยากาศครับ
ไก่ผ่าลงมาอย่างเดียว
มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้ว บรรยากาศ สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวพล Channel คือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับพี่น้องดู ท้องฟ้าบรรยากาศ คือเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะเบิ่ง บรรยากาศครับ
ไก่ผ่าลงมาอย่างเดียว
มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้ว บรรยากาศ